สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอ trick เล็กๆน้อยๆนะครับในการทำ effect กันนะครับ เราไปดูกันเลยครับ สิ่งแรกนะครับที่เราต้องคำนึงและนึกถึงเสมอนั่นก็คือ footage ที่ถ่ายกันมานะครับ ผมจะแบ่งเป็นสองอย่างนะครับ อย่างแรกนะครับคือการมีการเคลื่อนไหวของกล้องนะครับ หรือว่ามีการเคลื่อนไหวของวัตถุในคลิปวิดีโอที่เราถ่ายมานะครับ การเคลื่อนไหวของกล้องอย่างเช่นฉากนี้นะครับ เป็นฉากในคลิปของผมเองนะครับ ซึ่งมันก็ต้องใช้การ track motion นะครับในการจับจุดการเคลื่อนไหวของมันนะครับ หรือว่าการเคลื่อนไหวของวัตถุอย่างเช่นคลิปควงปืนนะครับ ผมเลื่อนนิ้วอย่างเงี้ย ผมก็ต้องมานั่ง track motion มันหรือว่าจับการเคลื่อนไหวของมันนะครับ แล้วค่อยใส่ cg เข้าไป ถามว่ามันได้ไหมก็ได้เหมือนกันครับ แต่ว่ามันจะยากกว่าแบบที่สอง ซึ่งแบบที่สองนั่นก็คือการตั้งกล้องครับ มันก็จะเป็นฉากนิ่งมาให้เราเลยนะครับ เมื่อเราลากมาใส่แล้วเนี่ย เราก็สามารถลาก cg เข้ามาแปะในวิดีโอได้เลยนะครับ มันก็จะง่ายกว่านะครับ พอทำ cg เสร็จแล้วเนี่ย เราก็สามารถใส่ Camera Shake หรือว่าการสั่นของกล้องในโปรแกรมอีกทีหนึ่งได้นะครับ สิ่งที่การทำ cg ให้เนียนมากขึ้นอีกอย่างหนึ่งคือ motion blur ครับ motion blur คือการเบลอของการเคลื่อนไหวเร็วๆนะครับ อย่างเช่นอย่างนี้นะครับ มันก็จะมีการเบลอนะครับ เพราะฉะนั้นเวลากล้องแพนเร็วๆ หรือว่ามีวัตถุเคลื่อนไหวในคลิปเร็วๆเนี่ย เราก็ต้องใส่ motion blur เข้าไปนะครับ โดยการเปิด motion blur ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นการใส่ motion blur จาก effect ในตัวโปรแกรมก็ได้ครับ ซึ่งก็จะเป็นในตัวของ ซี ซี Force Motion Blur นั่นเองนะครับ อย่างที่สองนะครับคือ footage ของ effect นั้นๆนะครับ อย่างเช่นพวกระเบิด เศษฝุ่น พวกไฟอะไรพวกนี้ครับ ซึ่งส่วนใหญ่ในการทำ effect พวกนี้เราก็ดึง footage มาใส่ในคลิปเราอยู่แล้ว แต่ว่า footage นั้นเนี่ยก็ต้องดีนะครับ มีคุณภาพสูงนะครับ แล้วก็สมจริงนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นของ Action Essential สอง นะครับ ของ Video Copilot หรือว่าจะเป็นของ Action วี เอฟ เอ็กซ์ นะครับ Footage Create นะครับ หรือว่าหาตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปเลยนะครับ อย่างเช่นเราอยากได้อะไรก็พิมพ์อย่างนั้นเลยนะครับ ลองไปหากันดูแล้วกันนะครับ อีกเทคนิคนึงนะครับในการทำ cg โดยใช้ footage เนี่ยก็คือการใส่รายละเอียดของมันนะครับ อย่างเช่นถ้าเรามี effect ระเบิดอย่างเงี้ย เราลากระเบิดมาใส่อย่างเดียวคงไม่ได้นะครับทำให้ดีด้วยนั้นเนี่ยเราก็ต้องผสมหลาย ๆ อย่างเข้าด้วยกันนะครับ อย่างเช่น footage ระเบิด หรือเราใส่ footage ควันไปอีกที footage ไฟ หรือว่าเป็น footage แบบว่าเศษฝุ่นกระจายอีกทีทำให้มันดูเนียนขึ้นดูสมจริงมากขึ้น แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราต้องใส่อะไรนะครับ นั่นก็คือที่มาของสิ่งที่สามนะครับ คือ reference นะครับ หรือว่าแหล่งอ้างอิงแหล่งข้อมูลนะครับ อย่างเช่นพวกภาพยนตร์อย่างเงี้ยก็เป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะครับ อย่างเช่นจากหนัง Thor Ragnarok ที่เป็นตัวสายฟ้านะครับที่ผมทำเลยเนี่ยผมก็ดูว่าเอ้ยทำกันยังไง ใช้ effect ยังไงแสง มันตกกระทบตรงแขนยังไงอะไรอย่างนี้ ผมก็พยายามศึกษาการทำงานของเขาทำให้ได้ cg ที่สวยหรือว่าเนียนตามากขึ้นนั่นเองครับสำหรับวันนี้ครับผมก็มีเพียงเท่านี้แหละนะครับที่อยากจะนำเสนอ ก็หวังว่าจะได้รับความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ